สงครามในภาคใต้ไทย อยู่ในระนาบเดียวกับปัญหาสงครามในอิรัก และในอัฟกานิสถานเว้นแต่ขอบเขตในสเกลที่เล็กกว่า และต้องคิดนะครับ วันนี้ ไทยจีนเป็นพี่น้องจริงเหรอ ผมว่าไม่ใช่ในมิติทางการเมือง คนเผ่าไทยกับคนฮั่นไม่ใช่ ฟันธงเลยนะครับ ประเทศไทยล่ะ กลับมาที่บ้าน ผมคิดว่าผมเสนอปัญหามาภาค10เรื่อง ข้อหนึ่งเนี่ย ผมว่าเราตอบตัวเองไม่ได้นะ สงครามเย็นที่เกิด หรือปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดเนี่ย อะไรคือผลกระทบต่อความมั่นคงไทยจริงๆสองเนี่ยวันนี้เราเริ่มเห็น คือปัญหาการกำหนดบทบาทและสถานะของรัฐไทยในเวทีสากล เอาละวันนี้เจค ซัลลิแวนมาเจอหวังอี้ ก็ดีเป็นข่าว นะครับนายกเศรษฐาก็พยายามขับเคลื่อนในเวทีทั้งนอกแต่มันก็มีคำถามตามมา วิกฤตเศรษฐกิจโลก กระทบกับเศรษฐกิจไทยก็ปฏิเสธไม่ได้ปีนี้ยังมี คำถามเดิม เศรษฐกิจจีนจะวิกฤตหรือไม่ ขออนุญาตพูดตรงนี้นะครับแต่ถ้าเศรษฐกิจจีนวิกฤต วงการความมั่นคงกังวลว่าสีจิ้นผิงจะเอาปัญหาเศรษฐกิจจีนที่วิกฤตเป็นข้ออ้างในการบุกไต้หวัน นี่เป็นปัญหาที่ วงความมั่นคงคิดคล้ายๆกัน นะครับ ข้อ4ปัญหาเรา ปีนี้ครบ20ปี เราอยู่กับสงครามคอมมิวนิสต์18ปี แต่วันนี้สงครามใต้20ปียังไม่จบ สงครามคอมมิวนิสต์ในไทย จบในระยะเวลา18ปี สงครามปักใต้20ปีแล้วนะครับ ผมว่ามี4เรื่อง ปัญหาตัวสงคราม คนในอะไรครับสาย NGO จะรับไม่ได้เลยเพราะผมเรียกปัญหาปักใต้เป็นปัญหาสงคราม ผมพูดตั้งแต่หลังป้นปืน4 มกราคม 47 สงครามในภาคใต้ไทย อยู่ในระนาบเดียวกับปัญหาสงครามในอิรัก และในอัฟกานิสถานเว้นแต่ ขอบเขตในสเกลที่เล็กกว่า ตัวแบบของปัญหาชุดปัญหาไม่แตกต่างกัน และการเรียนรู้สงครามเราเรียนจากฝั่งโน้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเป็นปัญหาสงครามหรือในทางทฤษฎี เราเรียกปัญหาชุดนี้ว่าสงครามการก่อความไม่สงบ นะครับสองเราไม่มีคำตอบในปัญหาชุดนี้ ปัญหาการบริหารพื้นที่การกระจายอำนาจเราจะเอาแค่ไหนอย่างไร สาม สิ่งที่วันนี้ความสูญเสียการบาดเจ็บ การอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเยอะมาก นะครับ เป็นปัญหาตกค้างของสงครามที่ใหญ่ที่สุด แล้วข้อ4ต้องยอมรับ ในปัญหานี้สะท้อนความไม่ไว้ใจและความไม่เชื่อมั่นต่อรัฐ แต่ผมไม่ได้ใส่ข้อ 5 ปัญหานี้ผูกโยงกับอีกเรื่องนึงครับ ผูกโยงกับกระแสมุสลิมในเวทีโลก ขออนุญาตพูดห้องนี้วันนี้ข้อดีคือกระแสมุสลิมไม่เหมือนหลัง 11 กันยาของปี 2001 คือหลังกระแส World Trade หลัง World Trade เป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุด ผมเชื่อว่าถ้าหลายท่านอยู่ในสถานการณ์ช่วงนั้นจะเห็น จนกระทั่ง นายกทักษิณเข้ามาสู่การเป็นนายก มีโอกาสได้เจอท่านประธานที่ปรึกษาคือท่านอาจารย์พันศักดิ์ ผมพูดกับอาจารย์พันศักดิ์ว่า พี่ทำเศรษฐกิจหาเงินได้เท่าไหร่ก็ตาม พี่ระวังนะ วันหนึ่งพวกผมจะใช้เงินพี่จนหมด ด้วยปัญหาสงคราม แล้วก็จริง โจทย์ข้อ 5 เรื่องทหารกับสังคมไทยนะครับปัญหาการจัดความสัมพันธ์พลเรือนทหารปัญหาบทบาททหารปัญหาภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือปัญหาการปฏิรูปกองทัพ ต้องยอมรับว่านิสิต ที่อยู่ในมหาลัยหรือคนรุ่นใหม่อีกส่วนหนึ่ง ผมคิดว่ามีมุมมองต่อกองทัพต่อเรื่องการเกณฑ์ทหารเนี่ย อาจจะต้องคิดด้วยกันทั้งสองฝ่ายจริงๆ3ฝ่ายคือ รัฐบาลนะครับ ผมไม่ใช้คำว่ากระทรวงกลาโหมแล้วนะ เพราะมันไม่มี พอมีรัฐมนตรีคงใส่ไม่มีแล้วล่ะ นะครับก็ระหว่างกองทัพนะครับรัฐบาลกองทัพและคนรุ่นใหม่ที่ผมว่าต้องคิด ผมมีปัญหา ที่เราเห็นผมเรียกว่า สงครามจริงๆแล้วมันคือ generation clash ในสังคมไทยเราเห็นอะไรครับสงครามความคิดสงครามความเชื่อสงครามความศรัทธาและสงครามระหว่างวัย ผมคิดว่าสังคมไทยไม่ต่างกับตะวันตกครับ วันนี้โจทย์ชุดนี้ตะวันตกเจอไหมก็เจอเป็นแต่เพียงของเรามันมีโจทย์บางปัจจัยซ้อนเข้ามา ตกลงข้อ 7 climate change อะไร climate crisis ใครจะเป็นเกตาทุนเบิร์กของไทย ของเราเจออะไรไฟป่ามลภาวะก็คือฝุ่นน้ำท่วมความแล้งอากาศผันแปร ผมไม่ได้บวกเข้าไปนะครับ แลนสไลด์ดินถล่มเป็นปรากฏการณ์ของ climate change การฟื้นฟูชีวิตของสังคม หลังโควิด -19 ผมไม่กล้าต่อหลังสงครามยูเครนเพราะดูมันจะยาวมาก หรือหลังกาซา นะครับข้อ 9 เป็นโจทย์การเมืองให้พวกนักเรียนรัฐศาสตร์อย่างผมทำไปเรื่อยๆทำเรื่องนี้มาทั้งชีวิต ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตย นะครับเป็นหัวข้อที่ เป็นหัวข้อหลักที่เกิดตอนยุคที่ผมเรียนปริญญาเอก ทำไมหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจารย์ใช้คำพวกนี้ ผมบอกหัวข้อนี้เกิดเพราะ ระบอบทหารล้มในลาตินอเมริกา ระบอบทหารล้มในยุโรปใต้ระบอบทหารล้มในแอฟริกา ระบอบทหารล้มในเอเชียคือในเกาหลีใต้ในไทย พวกนี้หัวข้อนี้ในอีกมุมหนึ่งสังกฤษคือ democratization โจทย์ใหญ่มากแต่เราไม่มีชุดวิธีคิดพวกนี้หรือที่ผมพูดเสมอ นะครับหลายคนไม่ happy เวลาผมพูด ผมไม่คิดว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่าขบวนประชาธิปไตยไทย เรามีแค่กลุ่มประชาธิปไตย แต่ไม่มีสภาวะที่เป็น movement พอไม่มีสภาวะที่เป็น movement เนี่ย โอกาสที่เราจะเห็นอย่างในลาตินอเมริกา ใครถ้าย้อนกลับไปดูหลัง การอะไรครับ หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ในลาตินอเมริกา 1980 ขบวนประชาธิปไตยเนี่ยมันเคลื่อนทั้งขบวนทั้งภูมิภาคใหญ่มากนะครับ เป็นอะไรที่คนรุ่นผมทึ่งมาก democratization มีมิติทางกฎหมาย มีมิติใหญ่ที่สุดนะครับคือเรื่องรัฐธรรมนูญ ก่อนที่จะเปลี่ยนผ่านอำนาจของกลุ่มทหารในลาตินอเมริกันข้อถกเถียงใหญ่ที่สุดคือ จะร่างรัฐธรรมนูญอย่างไร ไม่ให้ทหารกลับ แต่ก็ไม่ให้ชนกับทหารจนพัง แล้วก็ทำให้รัฐบาลประชาธิปไตยอยู่รอดได้ ข้อสุดท้ายผมทิ้งประเด็น 2020 โควิดมา 2022 สงครามยูเครน กลาง 2022 วิกฤตช่องแคบไต้หวัน สงคราม 2023 สงครามในกาซา ถอยกลับไปนิดหนึ่ง 2021 รัฐประหารในเมียนมา วิกฤตใกล้ตัวที่สุด ตกลง disruption ทั้งหน้ามีไหม คำถาม เอาละเราคิดยังไงไม่รู้ แต่ คำอธิบายพวกนี้ มันเห็นภาพคือ เราเผชิญกับ disruption แล้วมันต้องการคำตอบสำหรับอนาคต ผมว่าความท้าทายมี 5 อย่าง ความท้าทายของประเทศไทยบนกระดานหมากรุกโลก 1. เราตอบได้ไหมประเทศไทยอยู่ตรงไหนในภูมิรัฐศาสตร์ของโลก อยู่ตรงไหนในแผนที่ทางภูมิรัฐศาสตร์ของโลก 2. เราจะพลิกฟื้นตัวเราอย่างไรล่ะ 3. เราจะสร้างความน่าเชื่อถือทางเศรษฐกิจอย่างไร เพราะวันนี้ทุกอย่าง เริ่มลงที่เวียดนามกับลงที่อินโด ทุกอย่างไปฮานอยกับไปจาการ์ตาทำไมไม่มากรุงเทพ ถูกไหมครับคำตอบคือข้อ 3 เพราะ กลุ่มธุรกิจไม่เชื่อมั่นทั้งเศรษฐกิจและการเมืองไทย ข้อที่ 4 เป็นโจทย์ใหญ่นะครับ สถานะทางการเมืองของประเทศ เราปล่อยประเทศ เดินถูลู่ถูกังไปเรื่อยๆไม่ได้ และข้อที่ 5 คำถามคือ แล้วเราจะพาตัวเองเดินบนกระดานหมากรุกโลกอย่างไร ถ้าเรายังพอมีแรงที่จะเดิน นะครับ ใน 5 ประเด็นความท้าทายใน 5 ความท้าทาย เรามีคำตอบคือ 1 ไทยเป็นกลาง เราเคยถามตัวเองไหมครับอะไรคือความเป็นกลาง หรือว่าเราพูดตามใจตัวเราตามใจปาก ผมว่าเราพูดตามใจปาก ใช่ไหมเราไม่มีข้อถกเถียง ทั้งในทางทฤษฎีและในทางปฏิบัติเราก็ไม่เคยแต่เราเชื่อเองว่าไทยเป็นกลาง 2 ผมพูดแล้ว บางคนเขานึกว่าผมไปกระแทกอะไร ไทยเป็นสวนลู่ลม นะครับคือเชื่อว่า ตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่5แล้วล่ะ เราไม่ต้องตัดสินใจหรอก เราไปกับกระแสโลกคือเดินไปแล้วก็เข้าไปยังไงก็ไปตามนั้น นะครับเหมือนกับลูกไปเรื่อยๆแต่ถ้าของจริงมาดู เราอาจจะต้องดูในรายละเอียดเช่นตอนสงครามสงบ สงครามที่สองสงบในเดือนสิงหาของปี 1945 หรือ 2488 กลับไปอ่านบันทึกท่านทูตอังกฤษนะครับท่านทูตอังกฤษตอบว่าความโชคดีเมื่อสงครามสงบคือหลวงพิบูลไม่ได้เป็นนายก ถ้าจอมพลป.ยังเป็นนายกอยู่การเจรจายุติสงครามเกิดไม่ได้ครับเพราะจอมพลป.ประกาศสงครามกับสัมพันธมิตร แต่จอมพลป.ก็ถูกดึงออกจากกระดานการเมืองไทย เราถึงเป็นสนลู่ลมได้เราไม่ได้ลู่เอง แต่เราลู่ได้เพราะอเมริกันส่งสัญญาณว่าอเมริกันจะไม่กดดันไทยของจริงอังกฤษกดดันนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อเรื่องสนลู่ลม หรือเราไม่เลือกข้างแต่วันนี้ต้องบอกพวกเราว่าในเวทีระหว่างประเทศเขามองว่าเราเลือกข้าง เราเป็นมนุษย์ล่องหน9ปีที่ผ่านมานโยบายต่างประเทศไทยมีปัญหามาก ผลพวงจากการรัฐประหารปี57ทำให้เราออกเวทีโลกไม่ได้เราก็ไม่ปรากฏตัวในเวทีโลก นะครับ หรือในสุดท้ายเนี่ยข้อเสนอผมพูดทุกที่ พอเป็นคำถามคลาสสิกในทุกการบรรยายแล้วประเทศไทยควรทำอย่างไร โลกไปไหนไทยไปด้วย ไม่ใช่ท่านผู้นำโลกไปไหนไทยไปด้วยไทยจะเดินกับกระแสโลก แปลว่าวันนี้ถ้าผมโหวตใน UN ถ้าผมทำได้ ผมจะลงมติโหวตประณามรัสเซียแต่ผมให้รัสเซียมาเที่ยวที่ภูเก็ต และผมจะรื้อป้ายที่ภูเก็ตเพราะถ้าท่านไปเที่ยวสนามบินที่ภูเก็ตลงสนามบินภูเก็ตทันทีท่านจะเจอป้ายต้อนรับที่ใหญ่มากไทยจีนพี่น้องกัน ตกลงบ้าแล้ววันนี้คุณรับนักท่องเที่ยวรัสเซีย และต้องคิดนะครับ วันนี้ ไทยจีนเป็นพี่น้องจริงเหรอ ผมว่าไม่ใช่ในมิติทางการเมือง คนเผ่าไทยกับคนฮั่นไม่ใช่ ฟันธงเลยนะครับ แล้วปี24ล่ะ ลองมองเล่นๆ เห็นอะไรครับ การสิ้นสุดยุคคสช.เพราะสวหมดวาระ นะครับการเลือกตั้งสวจะเกิดโครงสร้างอำนาจชุดใหม่ การปรับครม.เกิดแน่ๆไม่ใช่ปัญหาชั้น14แต่เพราะการขับเคลื่อนนโยบายจะเป็นตัวเร่งให้พรรคแต่ละพรรคต้องเริ่มทำงาน แล้วจะนำไปสู่การปรับ นะครับ ข้อ4แน่ๆคือการขับเคลื่อนนโยบายของทุกพรรค นะครับ ข้อ5ความขัดแย้งในความเป็นรัฐบาลผสมเป็นโจทย์ที่หนีไม่พ้น รัฐบาลผสมตอบง่ายยังไงก็ทะเลาะกัน แล้วรัฐบาลผสมแบบไทยๆทะเลาะกันตลอดชีวิต นะครับเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเห็นตั้งแต่ผมเป็นนิสิตสมัย เรียนรัฐศาสตร์เพราะรัฐบาลผสมที่ใหญ่ที่สุดคือรัฐบาลผสมยุคจอมพลถนอม การแย่งชิงฐานเสียงทางการเมืองจะเป็นโจทย์ต่อมา บทบาทพรรคฝ่ายค้านน่าสนใจ นะครับหลังจากกรณีคุณพิธากลับคืนสู่สภาข้อเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปกองทัพ อย่างไรก็จะถูกเป็นโจทย์ที่ถูกพูดถึง ไม่ลดระดับโลกของปีกขวาไทยล่ะ ในชีวิตความเป็นอดีตผู้นำนักศึกษาฝ่ายซ้ายเนี่ย เราเชื่อว่าฝ่ายขวาไม่มีชุดความคิดที่ซับซ้อน วันนี้ผมอธิบายกับลูกศิษย์ทุกคนว่า ชุดความคิดฝ่ายขวาซับซ้อนกว่าฝ่ายซ้าย เพราะฝ่ายซ้าย ระยะหลังยังไงมันก็โยงกับมาร์กหรือบรรดานักคิดยุคหลังมาร์กนักคิดยุคหลังมาร์กสำหรับผมไม่ตื่นเต้นเพราะอยู่บนกระดาษ นะครับแต่ฝ่ายขวาเนี่ยนั่งอ่านพัฒนาการยาวๆตั้งแต่ปฏิวัติฝรั่งเศสจนถึงปัจจุบัน ผมว่าใหญ่ ใหญ่แต่คำถามผมคือ อยากเห็นการสังเคราะห์ความคิดชุดขวาไทยในทางวิชาการ ผมเรียกร้องให้พรรคปีกขวาไม่ขวาจัดเพื่อที่จะเห็นพรรคปีกขวาไทยเป็น mainstream conservative party เพื่อไม่ให้เป็นอย่างทรัมป์หรือเป็นอย่างมารีเลอแปงในฝรั่งเศส นะครับ ข้อ10ฝากนะครับปีนี้รุนแรงแน่ๆ คือโจทย์อากาศกับโจทย์ฝุ่น โลกโซเชียล กับการเมืองไทยเป็นอะไรที่ สนุกตื่นเต้นเร้าใจ และบางครั้งหดหู่ ผมว่าตัวหลังเนี่ยน่ากลัว นะครับความผันผวนข้อ12เศรษฐกิจยังเป็นประเด็นที่ต้องคิด นะครับความท้าทายด้านความมั่นคงจากโจทย์การแข่งขันของรัฐอำนาจใหญ่ ยังต้องการคำตอบ นะครับปัญหาข้อ14พูดกันตรงๆคำถามนี้ เมียนมาแตกไหม นะครับเมียนมาแตกไหมถ้าแตกเอายังไงหรืออะไรนะครับถึงไม่แตกก็เป็นโจทย์ใหญ่เพราะวันนี้ผู้อพยพรออยู่ที่ตามแนวชายแดน นะครับข้อสุดท้ายคือวันนี้สังคมไทยในตัวสังคมเปราะบางมากนะครับปัญหายาเสพติดปัญหาความรุนแรงภายในสังคมปัญหาอะไรทั้งหลายทั้งปวง เราดู โลกโซเชียลคนอาจจะบอกว่าอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เห็นจากโซเชียลผมว่า คนยุคผมอาจจะทะเลาะแต่ไม่แรงขนาดนี้ ผมหลังๆผมว่าน่ากลัวกว่านะ ผมเห็นเด็กๆแล้วสิ่งหนึ่งที่คนรุ่นผมนั่งคุยกัน ผมเห็นนักเรียนช่างกลตีกันตั้งแต่ผมยังเป็นนักเรียน ใส่ขาสั้นน่ะ แล้วปีนี้ปี 2024 ช่างกลไทยก็ยังตีกัน